สวัสดีครับ ผมกายช็อตกันนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆ Mini World Block Art กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับ นั่นคือกิจกรรมครบรอบ 5 ปีนั่นเอง เดี๋ยวกติกาหรือว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ไปชมเกมกันก่อนนะเดี๋ยวผมบอกนะ
ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กันใน PC นะครับผมอย่างเอ้ย sound check sound check มึงแหละมานี่มานี่ ทำไมเพิ่มเสียงดิไม่เพิ่มเสียงมันจะได้ยินเหรอเนี่ยมาใหม่เร็ว แรกเลยนะครับก็คือหน้าเกมนั่นเองนะครับดูหน้าเกมของ PC นะครับก่อนที่กดเข้ามาในแอปหรือว่าในโปรแกรมของ Mini World Block Art ของ PC นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เป็น Mini World นะครับผมแล้วก็เป็นหน้าแรก Facebook นะครับแล้วก็มีล็อกอินมี ID นะครับที่จะให้เราล็อกอินได้ผมก็โอเคนะครับผมได้ทำการล็อกอินแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือหน้าเกมที่จะโหลดนะครับก็โหลดนานสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีอัปเดตไฟล์อะไรด้วยนะครับนี่เข้ามาแล้วนะครับหน้าแรกของ Mini World นะฮะรู้สึกว่าจะเหมือนกันกับในมือถือเลยนะครับเลยในมือถือเหมือนกันในคอมเลยทีเดียวนะฮะก็หน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีเริ่มเกมนะครับแล้วก็ฮอออนไลน์แล้วก็มี mini gallery นะครับบ้านของฉันนะฮะอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค warp มาในมือถือนะครับนี่คือหน้าแรกในการโหลดนะฮะอ้าวเสร็จแล้ว <laughs> แล้วโหลดเร็วมากนะครับในมือถือแล้วก็ดูเหมือนว่าหน้าเกมจะคล้ายๆกันเลยนะครับกดคลิกเข้าสู่เกมนะฮะคล้ายๆกันเลยนี่นะครับตัวข้างหน้าเกมก็เปิดมาก็เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยไหมเนี่ย <laughs> เหมือนกันมากเหมือนกัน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 ทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่า PC เลยนะฮะเหมือนยก PC มาอยู่ในมือถือเลยนะครับอย่างนั้นก็ว่าได้นะฮะมีทั้งเริ่มเกมนะครับฮอออนไลน์มินิเกมแกลเลอรี่นะครับบ้านของฉันก็คือมีหมดนะฮะประมาณนี้เนาะ ครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่2นะครับก็คือการสร้างโลกนั่นเองนะครับการสร้างโลกในที่นี้นะครับผมจะสร้างในโหมดเริ่มเกมนะครับผมแล้วก็กดสร้างโลกใหม่นะครับผมจะสร้างเป็นในโหมดสร้างสรรค์ละกันนะฮะก็คือเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยก็มี map ให้เราดูตรงนี้นะครับผมแล้วก็สร้างโลกใหม่นะครับสร้างสรรค์แล้วก็เริ่มเกมนะฮะนี่ก็จะเป็นขั้นตอนประมาณนี้นะครับก็เนี่ยสวยงามนะครับผมก็ไม่มีอะไรน่าผิดหวังนะครับขอกด F11 เพื่อที่จะจอเต็มนะครับนี่เป็นไงครับผมก็ประมาณนี้ฮะโลกเต็มของเราก็เขาเรียกว่าจะเป็นแบบผจญภัยกับแบบสร้างสรรค์นะครับไม่ได้เรียกว่าเอาชีวิตรอดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมือถือกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปนะครับการสร้างโลกนะจะเหมือนกันหรือเปล่ากดเริ่มเกมนะครับแล้วก็สร้างโลกใหม่นะฮะผจญภัยสร้างสรรค์กดสร้างสรรค์นะครับเริ่มเกมเหมือนกันเดะ <laughs> มีเหมือนกับในคอมเดะเลยนะครับเกิดมาก็เป็นแบบนี้นะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้ในตัวบวกมานะในคอมจะมีตัวบวกนะครับแต่ในนี้จะไม่มีตัวบวกแต่ก็พูดคุยกันได้เรื่องนี้นะครับผมนะโอ้โหคล้ายๆกันเลยเรียกได้ว่าเหมือนกันเดะเหมือนกันเดะยังยก PC มาลงในมือถือนะครับผมโอเคฮะต่อไปครับ โอเคนะครับผมอย่างที่3นะครับก็คือโลกภายในนะครับโลกภายในในที่นี้คืออะไรโลกภายในนะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่นะครับในการโหลดโลกบ้างพวกสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานาทั้งน้ำทั้งดินทรายดินอะไรนะครับก็คือเป็นโลกของตัวเกมนั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นไงบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยระบบนะครับก็จะมีแค่ปุ่มขึ้นม้าอย่างเดียวนะครับที่ให้เรากดได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับมีต้นไม้มีบล็อกมีอะไรปกตินะครับขุดลงไปก็จะมีแร่มีอะไรอย่างนี้นะครับขุดก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับผมนะบน PC เนี่ยเขาจะตั้ง standard มาเป็นในส่วนของตัวบวกเห็นไหมครับตัวบวกที่อยู่ด้านหน้าเราเราต้องดูกันนะครับว่า PC เนี่ยจะเหนือกว่า mobile ขนาดไหนกันเชียวนะครับผมนะโอเคนะครับไปส่วนต่อไปกันเลยครับ โลกภายในนะครับโลกภายในเป็นยังไงบ้างโลกภายในดูสิโอ้โหเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเหมือนกันสวยเหมือนกันทุกอย่างนะครับทั้งก้อนเมฆนะฮะน้ำนะครับต้นไม้สิ่งต่างๆดินทรายนะครับต้นไม้ไม่ใช่พูดไปแล้ว <laughs> พวกสัตว์พวกอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะโอ้โหเรียกได้ว่าระบบเดียวกันนะครับแค่ยกใน PC มาลงในมือถือผมยังย้ำคำนี้อยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้ต่างกันเลยนะแค่มีมือถือก็เหมือนมี PC เล่น Mini World Block Art แล้ว ต่อไปนะครับส่วนที่4ครับส่วนที่สำคัญพอสมควรนะครับก็คือไอเทมนั่นเองนะครับในหลายๆเกมนะครับหรือว่าในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับก็คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับไม่ได้อ้างอิงหรือว่าไม่ได้พาดพิงนะครับแต่ว่าเป็นการวิจารณ์ซะมากกว่านะครับก็คือเกม Minecraft นั่นเองเกม Minecraft เนี่ยในมือถือนะครับกับในคอมจะต่างกันมากในด้านของของนะครับในด้านของไอเทมต่างๆมาดูซิว่าใน Mini World Block Art เนี่ยจะต่างจากมือถือมากไหมหรือยังไงนะครับมันกดดูตรงไหนครับก็ของก็จะมีประมาณนี้ฮะนี่คือในส่วนของพืชนะครับก็พืชก็มีเยอะนะเนี่ยอ๋อมันสามารถเลื่อน scroll เมาส์ได้นะครับนี่ก็มีมาใหม่ด้วยเป็นอะไรเป็นผลไม้ arbor นะครับผม arbor ไม้เท้านะครับแล้วก็ไม้เท้าธรรมดาแล้วก็ไม้เท้าเปล่งประกายแล้วเนี่ยก็อัปเดตมาใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Mini World Block Art ซึ่งเนี่ยนี้ก็เป็นถุงนอนนะครับทำไมมันเขียนว่าถุงนอนไม้ arbor หลักป่าดงดิบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ mobile กันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรคล้ายกันบ้างนะฮะโอเค ต่อไปนะครับเป็นเรื่องไอเทมนะครับไหนดูซิเรื่องไอเทมนะครับกดเข้ามาในกระเป๋าด้านขวามือนะครับเล็กๆนี่นะครับก็เหมือนจะมีอัปเดตมาใหม่เหมือนกันไหนซิมีอะไรอัปเดตมาใหม่เฮ้ยอัปเดตใหม่มันในมือไหนว่าเขาบอกว่าช้ากว่า PC ไงนี่มันเท่ากันเลยนี่เห็นไหมจำได้ว่าผลไม้ arbor นะครับต้นไม้พุ่มไม้นะฮะต้นไม้อากา arbor อะไรพวกเนี้ยครับไหนดูเครื่องมือเหมือนกันนะฮะไม้คทาที่เราดูไปเหมือนกันเด้นะครับจิปาถะมีอะไรพวกเนี้ยไอ้รูปปั้นแท่นบูชาเหมือนกันนะครับไหนดูบล็อกมีอะไรบล็อกไม้อาเธอร์ไม้อาเธอร์เหมือนกันนะครับไหนดูซิวัสดุนี่พิเศษมีอยู่นี่นะครับผมโอ้ my god เหมือนกันเดะนะครับเป๊ะทุกอย่าง นี่ครับเนี่ยครับก็จะมีเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะผมจะหยุดแล้วก็พูดนะครับจะได้ยินเสียงกันแต่ว่าเวลาผมเดินอ่ะมันจะได้ยินเสียงเกมเยอะใช่ไหมนะครับก็ลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง นะครับเสียงการกด ต่อยไม้ต่อยไม้ต่อยต้นไม้ต่อยต้นหญ้านะครับตี หมาตีหมาป่านะครับต่อยต้นไม้อย่างเงี้ย เอายังปึ๊บ อ่ะนี่คือเสียงน้ำ นะครับเนี่ยเสียงน้ำปึ๊บลงฟ้าบนะครับเสียงว่ายน้ำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงเอฟเฟกต์นะ ต่อไปนะครับเสียงเอฟเฟกต์เป็นยังไงไหนดูซิผมขอเพิ่มเสียงนะครับเสียงเอฟเฟกต์อาจจะดังหน่อยนะเพิ่มเสียงดูซิปึ๊บเป็นไงบ้าง เสียงกุดเสียงกุดนะครับเสียงกุดเสียงกุดเสียงต้นไม้ปึ๊บปึ๊บเสียงตัดอย่างนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันนะเหมือนกันเดะนะครับ <laughs> ก็มันเกมเดียวกันมันจะไม่เหมือนกันได้ไงแต่มันเหมือนในคอมมากนะเสียงลงน้ำเป็นไง ลงน้ำก็เหมือน แม่มันจะเหมือนอะไรขนาดนี้อะตีหมาดูซิเออไม่ใช่ตีหมาปึ๊บ โอ้โหยังกับก๊อปกันมาลงไม่ใช่ก๊อปกันมาลงเขาเป็นเกมเดียวกันแต่ไม่คิดว่าในมือถือกับในคอมมันจะเหมือนกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูกันว่าคลัง skin ใน PC กับ mobile เนี่ยมันต่างกันมากขนาดไหนนะครับคือในหลายๆเกมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อเกมใน PC เป็นหลักเกมใน mobile จะด้อยกว่ามากเสมอนะครับผมก็มาดูกันว่ามันจะต่างกันขนาดไหนเชียวนะครับนี่คือ skin นะฮะเจ้าชายมังกรนะฮะโอ้โหแอนิเมชันนะครับในมือถือจะมีหรือเปล่านะเราต้องมาเทียบกันตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแอนิเมชันเขาดีนะจริงๆดูดิโว้ โอ้โหเอาเรื่องเว้ย World Mini World จริงๆนี่เครื่องบินป้าบลงมาฟึบฟึบฟึบโอ้โหโคตรเท่หุ่นยนต์ Superion นะฮะโอ้โห เอาเรื่องจัดๆโอ้โหทำไมมันสวยจังวะไหนดูซินี้ PD King โอ้โห โอ้ โห my god Transformer นะฮะ มาจาก Transformer โดยตรงเลยโอ้อย่างเท่อะ เท่จัดๆอันนี้อะไร ลาวกันโอ้โหผมน้ำตาจะไหลผมซึ้งผมปลาบปลื้มปิติผมไม่คิดว่าจะมีเกมสวยๆแบบนี้ด้วยโอ้โหเอาจริงสวยนะ ต่อไปเอาอะไรอีกนี่คำรามนะครับคือยังไงฮะอ๋อแปลงร่างอ๋อหรือว่ามันจะแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ใช่ โหมันจะ Transformer นะเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของมือถือกันบ้างนะครับ mobile ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย เหมือนกันไหมฮะนางฟ้าหยางเหมือนกันแอนิเมชันเหมือนกันเด้เฮ้ยสวยและแอนิเมชันสวยเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับดูสิเนี่ยมีมังกรมีอะไรเหมือนกันเลยไหนดู Transformer หน่อยอันนี้ Transformer นี่ไง Superion เหมือนกันเดะ <laughs> โอ้โหนี่มัน ไม่มีอะไรด้อยไปกว่ากันเลยครับท่านผู้ชมครับต่างกันเลยอ่ะเฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบ Mini World Block Art ตรงเนี้ยนะครับ PK Ding PK King นะครับ PD King โอ้โห โอ้โห Transformer from Transformer เหมือนกันไหนดู My Little Pony My Little Pony โอ้โหอย่างสวยอะอย่างสวยจริงๆอย่างสวย เหมือนกันนะฮะโอ้โหโอ้โหแอนิเมชันเหมือนกันเลยนะครับความสวยด้วยนะ
โอเคท่านผู้ชมครับและตามสัญญานะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นสนุกกันนะครับผมสำหรับเกม Mini World Block Art นะครับครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าไม่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วจะเสียใจนะครับผมนะรายละเอียดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมง่ายมากๆครับเพียงแค่นะครับร่วมกิจกรรมให้ครบตามกำหนดนะครับผมได้แก่ล็อกอินรายวันนะครับผมแชร์รายวันนะครับดูโฆษณารายวันมี skin สวรรค์ยานะครับผมใช้ถั่ว 50 ถั่วนะครับเพื่อที่จะรับ skin limited ถาวรนะครับแหม่ง่ายขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับรีบเข้าเกมไปทำเลยนะส่วนผมอะละไปทำเหมือนกันครับ bye